อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง บอเบียร์ ดั้มซิ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ มาดูงานที่อู่กันครับวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับเนาะก็ พูดถึงรถเกี่ยวแล้วหนักใจครับตอนนี้ มาดูครับ วันนี้ก็นี่ ประกอบชุดโซ่ใบอีกหนึ่งชุดนะครับ ประกอบอีกหนึ่งชุด คันนี้โซ่ใหม่นะครับใบ ใบหนึ่งใบใช้แล้วหน้าหนึ่งครับเนี่ยแต่เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับ ลูกน้องกำลัง ยิงครับ อัดอย่างเดียว ไม่ธรรมดา ใบสปริง สูตรไหนไม่รู้ครับโคตรเท่เลย เดี๋ยวเลยครับวันนี้ประกอบบนรถเทรลเลอร์เลยหนึ่งหนึ่งคู่ นะครับนี่ งานที่อู่เราก็เหมือนเดิมครับ ช่วงล่างก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นชุดโซ่ใบของคันนี้นะครับของคันนี้ ตัวแรงของเรา ใช้ โซ่แมงป่องแท้นะครับ โซ่แมงป่องแท้ โซ่แมงป่องแท้ราคาจะแพงหน่อยครับ บ้านเราก็คู่ละเจ็ดหมื่นอ่ะ เอฟ ซี นี่ แมงป่องสี่นะครับข้อสูงครับแมงป่องมันจะมีข้อต่ำกับข้อสูงนะครับ เอฟ ซี ก็ ต้องดูเอาเวลาซื้อครับ ข้อต่ำก็จะถูกหน่อยข้อสูงก็จะแพงหน่อยครับนี่ แต่อู่เราใช้แมงป่องทุกคันครับ ไม่ธรรมดา คันนี้ก็มาดูความคืบหน้า เสร็จแล้วนะครับช่วงล่างอะไรก็โอเคแล้วเหลือเก็บสี เก็บสีสายพานก็เปลี่ยนแล้วครับสายพาน เปลี่ยนใหม่มาแล้ว สายพานใหม่มาแล้วครับ เก็บงานเรียบร้อย ถึงเปี้ย เหลือเก็บสีครับคันนี้ ปลาเราก็ลองพื้นไปแล้วครับ เอ้า พ่อนายผม พ่อเราบอก ฮะ อ๋อ นี่ เอานี่ครับ คันนี้โอ้ถือว่ามาไกลครับตอนแรกก็ มาในสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เคลียร์มอเตอร์ไซค์ออกเลย เอาก็ว่าใส่ล้อก็สั่งเคลียร์มอเตอร์ไซค์ออกเนาะ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง เอาลง สีมันจะเทศอยู่ใส่เลยมันวะ โอ้ลูกน้องอยากใส่โซ่แล้วครับ ว่าเขาแย่งฉีดก้อนเนาะ นี่ครับ อันนี้โอ้ เป็นไง เอฟ ซี ก็ ถามว่าบิวมาหมดเยอะไหมก็บิวมาเกือบเกือบสองแสนนะครับอันนี้บิวมา ไส้ในนี่ใหม่ทั้งหมดเลยครับไส้ในยันเอ่อตะแกรงเสา เสาข้างพวกนี้ใหม่หมดเลยครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาเสาเลสนะผมเอาเสาเหล็กครับ เพราะว่ารถเราก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายเนาะก็ เสาเหล็กก็ ส่วนไหนเป็นเลสได้เนี่ยสแตนเลสได้ผมก็ใส่สแตนเลสโครงเครื่องเป็นเลสหมดเลยครับนี่ ท่ออะไรก็โอเคครับตูดนี้ก็ใหม่ครับ ปองฟางใหม่หนาสองมิลทั้งคันเลยครับไอ พวกชุดเอ่อเงาเงาเนี่ยสองมิลทั้งหมดเลยครับ หมดเป็นแสนอ่ะ เอฟ ซี ช่วงล่างโดนไปอีกแสนกว่าครับคันนี้ก็รวมๆแล้วน่าจะ คร่าวๆนะครับผมไล่คำนวณดูก็สามแสน เจ็ดหมื่นบาทแล้วครับตอนนี้เนี่ยเงินสามแสนเจ็ดสามารถซื้อรถเกี่ยวได้อีกหนึ่งคันนะครับแต่ว่าคุณจะเกี่ยวข้าวได้เงินคืนไหมอันนั้นก็เป็นในเอ่อใน อีกเรื่องนึงนะครับนะแต่ว่าสำหรับผมก็รถเก่าครับซื้อถูกก็ต้องซ่อมหน่อยครับรถใหม่ซื้อแพงก็ไม่ค่อยได้ซ่อมนะครับแต่ว่า คือต้นทุนคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ เอฟ ซี ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันครับ บางคนก็เล่นรถใหม่บางคนก็เล่นรถเก่าครับตามสภาพครับ แต่รถเก่าถ้าเราเช็คดีก็โอเคนะ เอฟ ซี ถือว่า เกี่ยวได้ครับนี่คันนี้ก็ผมก็เกี่ยวได้ครับ รถเก่าๆของผม ทำ วางแท่นเครื่องวางอะไรใหม่หมดเลยครับที่ผมทำปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็เก็บไส้ในใหม่ทั้งหมด มาดูของปลาเรา ปลาเราก็ รองพื้นไว้แล้วครับ เนียนๆเลยครับนี่ ช่วงล่างสวยครับคันนี้ดูเนียนๆเลย พี ซี สองร้อย ช่วงล่างสวยมากครับคานเกินก็โอเคนะครับ เนียนกิ๊บเดี๋ยวเก็บสีชุดโครงก็จะทำสีใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวลอกสีออกลอกเราจะลอกสีการที่เราทำสีที่ได้จะได้สวยต้องลอกออกแบบนี้นะครับเนี่ย ลอกออกเหลือแต่เหล็กเลยเดี๋ยวเราจะขัดให้เหล็กขาวแล้วก็รองพื้นก่อเหล็กใหม่ครับเนี่ยเหมือนช่วงล่างเห็นไหม ปลาเราสั่งก่อเหล็กใหม่ก็เนียนเลยเห็นไหมเหมือนของผมเหมือนกันเนี่ย ขัดออกให้หมดครับจะสวยครับ จะสวยเลย นะครับนะนี่ ทีมงานเรา ทำจริงครับเช็คจริงครับ ก่อนเกินก็แกะหมดแล้วเช็คจริงดู พอปงพอปั๊มตัวไหนที่ลูกปืนไม่ดีเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เกี่ยวได้ทุนไม่ได้ทุนก็ไม่เป็นไรครับเกี่ยวปีนี้ได้ทุนไม่ครบผมซ่อมหมดสามแสนกว่าเกี่ยวได้สองแสนกว่าก็ช่างมันครับปีหลังเราก็ไล่ทุนใหม่นะครับ ก็ ธรรมดาครับ เราจะไปเอาแต่กำไรอย่างเดียวแต่ว่าคิดไว้นะไม่ซีปีนี้เราซ่อมสามแสนกว่าก็จริงครับแต่ว่า ปีหน้าเราก็ไม่ได้ซ่อมสามแสนนะปีหน้าเราอาจจะซ่อมห้าหกหมื่นครับเราก็ได้ทุนสมทบกันเข้าไปก็สรุปแล้วก็คือได้ทุนคืนแล้วก็เป็นกำไรละทีนี้ก็โอเคแล้วครับ เราต้องคิดแบบนี้ครับ มาถึงบุญโฮมบ้างครับนี่บุญโฮม คันที่สามครับก็ ถือว่าเด็ดเหมือนกันครับคันนี้ จัดมาใหม่ทั้งหมดเหมือนกัน จัดมา ไส้ในก็แสนห้าครับตู้ตะแกรง อะไรที่ลงชี้รอบลูกตีท้องฟางใบพัดฟางใหม่หมดเลยครับคันนี้โซ่คอใหม่นะครับลูกดาวใหม่เกลียวดันใหม่ครับนี่ ก็ ล้อนำ ล้อนำใหม่สองข้างล้อเลอร์ใหม่ทุกลูกครับล้อเลอร์ใหม่ทุกลูก โซ่ โซ่ใบ โซ่ใบใหม่ครับแมงป่องครับคันนี้เห็นเก่าๆอย่างนี้นี่ไม่ธรรมดาครับเนี่ย โซ่ใบใหม่ของแท้เลยครับ โซ่ใบแมงป่องใหม่เลยนะครับ นี่เป็นไงบอกแล้วว่า เก่าแต่เก่าแล้วกันครับ เดี๋ยวรอชมครับ เน้น เน้นผลงานครับตอนนี้ นี่กำลัง พ่นสีเฮ้ยล่มเบิร์ดบ่
อืม
เบิร์ดเลยนะ
เห็นเบอร์ก้อนแต่
เออเดี๋ยวตัดให้
เห็นพักเครื่องแน่เลย
นี่ครับ กำลังเก็บสีครับโอ้เอาใส่เลยบ่ เอาเก็บทางในให้มันแล้วพ่นเข้าไปก็มาแค่นั้นแหละเดี๋ยวทางนอกเดี๋ยวไล่อีกรอบนึงอะโอเคหรอก กำลังเก็บสีช่วงล่างครับแล้วก็จะได้ใส่โซ่ครับนี่ ใส่โซ่โซ่ใบชุดนี้ครับก็ ไม่แพงครับชุดนี้ ไม่แพงครับประมาณ แสนแสนเท่าไหร่ปะ ใบแท็กหกหมื่น ใบแท็กหกหมื่นห้า ใช่ไหม ใบแท็กหกหมื่นห้าก็โซ่ก็โซ่หกหมื่นเจ็ดนะครับนี่ แสนเอ็ดแสนสอง แสนสองเจ็ดพันครับชุดนี้น็อตอีกแสนสามพอดี น็อตสามพันกว่าบาทครับนี่ชุดนี้ สองคู่นี้แสนสามครับสองสองคู่นี้แสนสาม ตู้แสนกว่าเนี่ยคันนี้ตู้แสนกว่า ล้อเลอร์อีกล้อนำอีก ไหนจะชุดระบบน้ำมัน คันนี้ใหม่หมดแล้วครับเห็นเก่าๆอย่างนี้นี่จัดเต็มครับนี่ ลูกดาวเกลียวดันใหม่หมดเลย ปล่องฟางอะไรใหม่หมดแต่ว่าฝาครอบเดิมอยู่ครับเดี๋ยวเราทำไปปีละนิดครับรถเรา ก็เหมือนที่บอกครับรถเก่าแต่เราก็เช็คหน่อยครับ นะครับนะซื้อ ก็ไม่ค่อยแพงแต่ว่าเราก็ซ่อมเยอะแล้วก็ ถือว่ามันโอเคนะครับถือว่าโอเค เพราะว่าเราไม่มีปัญญาซื้อรถใหม่แน่นอนครับ เงินเราน้อยครับก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ อันนี้สุดจัดเลย นี่ก็จะเป็นโซ่ของปลาเหลาถวัน คันนี้ของป่าเหลาพี่ไม้ครับโซ่ก็โอเคครับใช้ได้เลย นี่โซ่ สวยๆใบสวยๆครับคันนี้ รถรถเอ่อผมนี้จะเน้นไปทางช่วงล่างเยอะหน่อยครับเพราะว่า นาบ้านผมค่อนข้างที่จะ ขรุขระแล้วก็มีโคกบ้างมีโหลมบ้างกับปะปนกันในนี้ถ้าช่วงล่างไม่ดีก็ รถก็ไปไม่ได้ครับ นะครับเน้นช่วงล่าง เป็นหลักก่อนนะครับท่อนบนก็ดูแลกันไปนะครับตาม ประเพณีนะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆใบแท็กมือสองมีขายนะครับนี่ใบแท็กมือสองมีขายใครสนใจหนาๆครับ หนาๆของแท้ครับไม่ได้หนาของปลอมในซีดูเนี่ยลึกมากครับร่องลึกมากดู หนามากครับเนี่ยหนาทุกใบเลย มีอยู่ หกสิบใบครับ หกสิบใบแยกขายครับใครสนใจโทรมาเลย ศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับนี่ ดูเราก็เรื่อยๆครับโอเคครับเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ